พร้อมแล้วตั้งใจครับพนมมือนะครับ
มาต่อ
คุณการเจนีทิติศักดิ์เจริญ
โอ้ยเบิ่งทางนี่พี่น้องเด้อ
จากโคกตะเคียนหกสิบบาทเด็กชายกิติพงศ์
มาต่อ มาต่อส้มตำร้านส้มตำเนาะ
จากขาววังจากโคกตะเคียนสี่สิบบาท
ส้มตำ ส้มตำอย่างสวยส้มตำ ส้มตำเจละเจละขายอะไรเจละ
คุณนางนามสง่าจากโคกตะเคียน
ขายขนมจีน
ยี่สิบบาท คุณ
อันนี้ขนมจีน
คุณเกียน
ขนมจีนบ้านเฮา
คุณเกียนบัวงามจากบ้านกู่หนึ่งร้อยบาท
จ้า ให้ดูน้ำยา
คุณทองใบ
วู
บุญนาค้
คนมาก
จากหมู่สิบสองน้อยสมิจิตหนึ่งร้อยบาทคุณแม่ขาว บ้านโคกตะเคียน
นี่ทำเป็นชุดๆให้
สี่ร้อย
นี่ถ่ายเอาคนดำละเนาะ
หกสิบบาท
เออคนบักอย่างสวย เออเจ้าภาพใจดีอ่ะสวัสดีค่ะ
คณะแม่ขาวนะครับขออภัย คณะแม่ขาวบ้านโคกตะเคียนนะครับ
อ้าว ไหน ไหน ไหน
สี่ร้อยหกสิบบาทคุณแม่บาที่มีสีจากในสวรรค์หนึ่งร้อยบาท
ว้า ก็จะมีเขาจะเอาไปลง YouTube
คุณสมศรีศรีตะแกะจากโนนสวรรค์หนึ่งเออสองร้อยบาทนะครับคุณคำมูลจูชื่นบุญ
อันนั้นน้ำสมุนไพร
หกสิบบาท นี่นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณ เราต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับ ผู้นำนะทุกๆหมู่บ้านนะครับตลอดจนหมู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับมาจากถิ่นอื่นมาจากนอกเขตของตำบลโคกตะเคียนก็ต้องขอขอบพระคุณแทนพ่อแม่พี่น้องทั้งสามหมู่บ้านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับทุกท่านทุกๆคนนะครับที่สามารถแม้กระทั่งฝนฟ้าอากาศตกอยู่ท่านก็ยังพาพี่น้องเรา มาร่วม นะครับ ก็เป็นพระคุณพระสงฆ์พระการนะครับที่ท่านได้นำมา มาร่วมในบรรยากาศ ในวันนี้นะครับเป็น เทศกาล เทศกาลที่เป็นเวลา
ก็จอยก็จอยก็จอยอือ
นะครับที่ศาสนาปีพระ มาเพื่อรู้จักของคนเจ้านะครับแต่คนวันนี้
แอบมุมสูง
เป็น เทศกาลท้องถิ่นนะครับแต่ที่ก็เราก็ได้ร่วมกันนะครับเรานะครับ การที่เรื่องท้องถิ่นแล้วเราไม่กลัวเราไม่มีแต่สิ่งที่ป้องกันนะครับเราก็ต้องป้องกันตามมาตรการของ ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่กำหนดนะครับเพราะฉะนั้นก็พี่น้องที่มาพรุ่งนี้ถือว่ามา เป็นจำนวนกันเยอะนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือเราปฏิบัติตาม กติกาของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ โดยเฉพาะการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับการตรวจวัดอุณหภูมิตัวเองนะครับดูการดูแลตัวเองนะครับก็ขอให้พี่น้องเราได้ ยึดถือด้วยยึดปฏิบัติด้วยกันแล้วกันนะครับเพื่อป้องกันการ
กำลังเริ่มเปิด
แพร่ระบาดนะครับการลละดูแล้วพี่น้องของเรา
กำลังเริ่มเปิดตอนนี้
เราไม่ใช่ยานะครับที่จะเป็นโรคประจำท้องถิ่นได้แต่การที่อยากจะให้ พี่น้องเราเกิดฝีมือ นะครับก็อยากให้พี่น้องเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับก็อยากให้อยู่ตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ก็พี่น้องเรามาเพิ่มเติม
คนเยอะ
อีกนะครับก็พี่น้องมาเรื่อยๆนะครับแต่ศรัทธาพี่น้องเราผมตัวตะกี้ก็ทุกกำลังตลอดจนพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับที่อยู่ในบริเวณโดยรอบนะครับโดยเฉพาะตำบลนาน้อยใหญ่นะครับซึ่งจะเป็นที่เป็นตำบลตำบลหนึ่งนะครับที่
ฝนตกฝนตกแรง
อยู่ใกล้เคียงกันแล้วก็ร่วมทำบุญร่วมกันมาโดยตลอดนะครับ ข้อมูลที่บริจาคนะครับเพิ่มเติมมานะครับ พระผู้สองสองพันนะครับการทองหมู่สามหนึ่งร้อยบาทคุณกัน
อันนี้ภาษา อันนี้ เข้าแถวกัน
คุณกันจาจาลาหนึ่งน้อยสองร้อยบาท คุณยายบุตรบุตร หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจากที่สี่นะครับคุณแม่ศรีแม่คงจากเมืองทองหนึ่งร้อยยี่สิบบาทคุณแม่นวล คุณแม่นวลอินสังวานจากเมืองทอง หกสิบบาทคุณละสวนอินสังวานจาก
วันนี้น้อยก็ได้ร่วมทำบุญโรงทานร่วมกับ ญาติ นะคะ เป็นเค้กกล้วยหอมแล้วก็น้ำส้มนะคะ อานิสงส์ในการทำบุญโรงทานก็คือมีสิบประการนะคะ หนึ่ง ไม่อดหรือขาดแคลนอาหาร การกินตลอดชีวิตในปัจจุบันและภพหน้าสร้างเหตุใดย่อมได้เหตุนั้น สอง มีผู้อุปถัมภ์เรื่องอาหารเสมอ สร้างเหตุใดย่อมได้เหตุนั้น สาม เป็นผู้ไม่ตระหนี่ในทรัพย์อันเป็นบ่อกเกิดให้เกิดความโลภเบาบาง จิตโลภเบาบางยิ่งให้ก็ยิ่งไม่อยาก สี่ เป็นผู้บริบูรณ์สมบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์ คือทรัพย์ที่ต้องใช้สอยในปัจจุบัน ห้า ไม่เป็นผู้ยากขาดแคลนยากจนในชีวิต ผู้ให้ย่อมได้โภคทรัพย์ หก เป็นผู้เจริญรุ่งเรืองในการประกอบอาชีพ บุญคือสำเร็จ เจ็ด มีความสุขเกิดขึ้นจากการเสียสละบุญจากการชนะใจตัวเอง แปด สำเร็จได้ตามปรารถนาบุญย่อมส่งผลตามที่เราต้องการจริง เก้า สามารถส่งผลให้เป็นเศรษฐีได้ในชาตินี้หรือชาติหน้าจากอานิสงส์ของทานบารมี สิบ เป็นเหตุปัจจัยในการสร้างทานบารมีซึ่งจะเป็นเหตุให้เราเข้าถึงธรรมในอนาคต ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ สาธุสาธุนะคะ ขอให้ทุกคนได้รับผลบุญในครั้งนี้ด้วยนะเจ้าคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปทำบุญที่ไหนแล้วจะนำเก็บภาพมาฝากทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ